ครับผมก็ขันน็อตแล้วครับผมนะมันขันยากน็อตหนึ่งหนึ่งครับผมที่ผมเจาะแตกครับผมต้องระวังครับผม นะ เจาะแตก บางทีเราต้องใช้ดอกสว่านเล็กก่อนครับผม มันหมุนนะฮะมันมันวิ่งครับผมสว่านวิ่งให้ระวังครับผมเวลาดอกสว่านวิ่งครับผม นะใจเย็นๆครับ พอมันวิ่งปุ๊บมันก็หลุดครับผมนี่ประมาณนี้ครับเห็นไหม ไม่ ไม่ติดครับผมนะ ไม่ติดนะท่านผู้ชม พอ เราบัดกรีเสร็จแล้วเราก็ดูครับผมเช็ค เช็คอะไรครับเช็คมิเตอร์นั่นแหละครับผมนะดูดิ มันมีปัญหาไหมมันมี เส้นไฟครับผมแล้วก็เห็นแรงนะนี่นี่ เช็คดูครับผม ถึงแล้วนะฮะ เพราะ พอฮีทซิงค์เรา เช็คดีแล้วตั้งแต่ที่แรกครับผม นะเราไม่ต้องห่วงเลยว่า ว่าจะมีปัญหาไหมนะพอเราเช็ค ดีแล้วนะ แต่เราก็ดูว่า เช็คในระบบเนี่ยมันจะเช็คไม่ค่อยรู้เรื่องครับผม นะ เช็คในระบบเนี่ยมันไม่ค่อยรู้เรื่องอะ แต่มันถึงแล้วไฟครับผม ไฟถึงเรียบร้อย เช็ค E เนี่ยตรงกลาง โอเค คาเบส คาเบสอันที่สอง โอเคฮะ ให้มันถึงกันนี่แหละไฟลบ ดูดิ B โอ้เห็นหมดแล้วโอเค เช็คดูว่าสายไฟมันถึงกันไหมนั่นแหละ ไฟลบไฟ โอเคแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะได้ทดสอบ เสียงกันครับผม เฮ้ยผมมั่วไปเลย <laughs> ลืมดูอะ นะก็ เช็คเพื่อให้ดูเลยครับว่าสายไฟเนี่ยนะที่เราบดกีมันติดดีไหมแค่นั้นแหละ แต่เราบดกีแน่นแน่นอนครับผมนะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผม ตัดก่อนครับผมโดม ทำการ โยงสายแล้วก็ทดสอบเสียงกันครับผม ท่านผู้ชมครับผมต้องทดสอบเสียงก่อนนะครับทุกครั้งที่เรา ประกอบนะ นี่ฮะที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะ บอร์ดได้เราทดสอบแล้วนะ เสียงดีทั้งสองบอร์ดแล้ว เราก็เวลาเราลง โมดูลนะคือลงโมดูลแล้วนะครับเป็นโมดูลแล้วนะครับผมนี่ นี่เรา จะลงกล่องเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องทดสอบเสียงกันนะ ว่ามันจะเป็นเช่นไรนะ เดี๋ยวผม ตัดก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมตัดเรียบร้อยเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผมแชปเลยครับผม ครับแล้วก็ มาต่อครับผมต่อสาย ต่อสายไฟครับผมนะ ไฟ ลบ เนี่ย ไม่เป็นสีเหลืองนะ ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็ ไฟบวกนะ เนี่ยมันง่ายครับผม สามสี่เส้นแค่นั้นแหละ จี เอ็น ดี หนึ่งสองสามนะ นับจากขาแรกไปตัวที่สามนะ จี เอ็น ดี ที่สี่ สายลำโพงหนึ่งสองสาม สี่นะ เสียบอย่างเงี้ยมันก็สะดวกสบายครับผม ห้า หก เจ็ด นะ นี่ก็ สายสัญญาณนี่ นี่ นี่เรียบร้อย สัญญาณบวก จี เอ็น ดี โอเคครับผมเดี๋ยวผมเสียบ ไฟดูครับผม ก็ ใช้ ซาวหนังเหมือนเดิมเลยนะครับ <coughs> ต้องผ่านหลอดโหลดทุกครั้งนะฮะ ถ้าไม่ผ่านหลอดโหลดเลยปั้วนะ บางครั้งเรา เผลอเลยครับผมหนึ่งสองสาม สัญญาณครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดี๋ยวเป็นไงครับผม นะฮะแล้วก็ ส่วนมากสายสัญญาณที่เสียบจากโทรศัพท์นะครับผมไม่ได้ถอดเคสออกนะมันก็เลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ เงียบนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เป็นไงฮะ เราต้องทดสอบทุกครั้งนี่แหละครับผมก่อนที่เราจะลงกล่องนะท่านผู้ชมนะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม <coughs> ก่อนที่เราจะลงกล่องแล้วก็ทดสอบ บอร์ดได้ทดสอบโมดูลนะ ว่ามันเสียหรือไม่เสียนะ ทดสอบทุกครั้งนะมีกี่บอร์ดก็ทดสอบครับผม แต่ตัวนั้น ผมทดสอบแล้วครับ มีปัญหาครับผมต้องแก้ไขครับตัวนั้น นะฮะ น่าจะ เป็นความผิดของผมเองครับผมนะเหมือนกับที่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง <coughs> พอเราปิดแล้วนะฮะ เราไม่รู้ว่าทรานซิสเตอร์อยู่ฝั่งไหนอะไรประมาณนี้ผมอาจจะ ผิดพลาดนะตั้งแต่ที่แรกนั่นแหละ <coughs> ตั้งแต่ลงทรานซิสเตอร์นั่นแหละ มันเยอะนะมันหลายหลายอันนั่นแหละครับผมทำหลายอันครับผมมันเลย เพลินแล้วก็ลงครับผม ถึงผมบอกว่าเวลาเราลงทรานซิสเตอร์ให้เขียนสัญลักษณ์เอาไว้นะฮะ เขียนแล้วต้องดูให้ถูกครับผมน่าผมน่าจะเขียนผิดนะฮะเขียนผิดข้างว่าง่ายๆครับผมน่าจะ เขียนผิด ฝั่งบวกไปไว้ฝั่งลบนะฮะนะ มันก็ เริ่มมีปัญหาครับผมนะแต่เราทดสอบทุกครั้งอย่าลืมผ่านหลอดโหลดครับผมถ้า ตัวนั้นถ้าไม่ได้ผ่านหลอดโหลดครับถ้าเราทดสอบปุ๊บเนี่ยมันมีปัญหาปุ๊บปุ๊บอะอะไรควนขึ้นอะไรประมาณนี้ฮะแต่ถ้าเราผ่านหลอดโหลดปุ๊บเนี่ยไฟมันลุกปุ๊บไฟหลอดโหลดแดงปุ๊บเรารีบชักปลั๊กครับผม นะ รีบชักปลั๊กเลยถ้า หลอดแดงปุ๊บเนี่ยชักปลั๊กเลยครับผมนะ ถอดปลั๊กถอดปลั๊กอะไรเสียบแจ็คถอดปลั๊กปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกเลยครับผมนะ ถ้าเราไม่ได้ผ่านหลอดโหลดปุ๊บเนี่ยเสียบปลั๊กปุ๊บตู้นะเหมือนกับ เอฟ ซี ท่านหนึ่งครับผมที่ผมเคยทำ <coughs> เอาแอมมาให้ผมทดสอบ นะแอมแกก็เสียนั่นแหละ บอกผมดูให้หน่อยอะไรประมาณนี้ผมก็ เอาหลอดโหลดมาครับผม ผมหลอดโหลดมาเสียบปุ๊บหลอดโหลดแดงผมบอกมันเสียนะอย่าไป มันเสีย นะหม้อแปลงน่าจะห้าแอมป์ ห้าแอมป์นะผมบอกว่า จะโมไหมนะผมบอกว่าผมจะโมให้ นะ โมเนี่ยฮะคือการเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับมันเป็น อ่าบอร์ดไดรุ่นเก่าครับผมนะ ใช้ ทรานซิสเตอร์ตัวเล็กนะฮะ หนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด กับ หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดนะคู่คู่นั่นแหละครับผมเล็กๆไม่ใช่ครับเล็กกว่านั้นอีกครับผม เอ่อ เอ่ออะไรตัวนะ ศูนย์ คู่คู่นั่นแหละครับผมเล็กๆไม่ใช่ครับเล็กกว่านั้นอีกครับผม เอ่อ เอ่ออะไรตัวนะ ศูนย์ ศูนย์สามห้ากับศูนย์ สามสี่หรือเปล่าครับอีกเบอร์หนึ่งรุ่นรุ่นเล็กๆนะฮะ ผมก็เลยบอกว่าถ้าผมทำให้ผมจะเปลี่ยนบอร์ดไดให้ จะต้องการบอร์ดไดสองชั้นหรือสามชั้นถ้าเราฟังในบ้านผมบอกสองชั้น นะผมจะลงทรานซิสเตอร์ให้ ฝั่งละสี่คู่นะ เพราะห้าแอมป์มันแปดร้อยวัตต์ประมาณนี้แหละครับผมห้าแอมป์เนี่ยดันถึงแปดร้อยวัตต์ได้ผมจะลงทรานซิสเตอร์ให้ นะฮะแต่ผมขอ สัก สองพัน ได้ไหมผมบอก พวกคาปา นะ คาปาชุดคาปาสายไฟ แบบ มันต้อง ลงใหม่หมดเลยครับผมได้แต่หม้อแปลงกับกล่องนะฮะที่เหลือนะฮะ สายไฟแจ็คจึกหลวมไปหมดเลยแบบ ประกอบมาเขาก็ซื้อมา สามพัน สามพันแปด สี่พันนี่แหละ สี่พัน กว่าบาท สามพัน กว่าบาท สี่พัน นี่แหละ แล้วข้าว สี่พัน แต่ มันเป็นของฟังในบ้านนะครับเราก็รู้นะฮะ ฟังในบ้านแต่ อุปกรณ์ฟังในบ้านนะฮะแต่กล่องเป็นกลางแจ้งนะฮะ กล่องประกอบเขาประกอบแต่มันเป็นอุปกรณ์ เขาก็หากำไรอะไรประมาณนี้ครับผมนะ ดีๆที่คือหม้อแปลงพอดูได้ <laughs> แต่ไม่รู้มันน่าจะแค่ สามสิบห้าเหมือนกับที่เราทดสอบนี่แหละครับผมแต่ แกไปดันมากครับผม ดันเกินครับผม มันก็เลยพังนะ เอาไปเสียบปุ๊เลย <laughs> เอาไปให้ร้านเด็กเฝ้าร้านอยู่ครับผม ไม่ใช่ร้านผมนะฮะ ร้านที่อื่นครับผม เสียบปุ๊บก็พังเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก